ค่ะ ชุดมินิโรสนะคะ เป็นมินิโรสชุดเซ็ตโทนสีค่ะ เจี๊ยบขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณพี่นะคะที่ออเดอร์ ชุดนี้ค่ะ 20,000 ดอกนะคะหรือ 200 ชุดนะคะ ใน 1 ชุดนะคะจะมีอยู่ 5 โทนสีค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ มีชมพูเข้มนะคะสดใสนะคะ แล้วก็เป็นสีทูโทนนะคะ ชมพูขาว สีทูโทนค่ะ เป็นชมพูหวานนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ เป็นสีม่วงเหลือบขาวนะคะ สีโทนอ่อน ม่วงเหลือบขาวโทนเข้มนิดนึงนะคะ ก็เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับออเดอร์ชุดนี้ 200 ชุดหรือ 20,000 ดอกค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบเตรียมแพ็คส่งนะคะ และคาดว่านะคะ น่าจะมีข่าวดีคืออีก 200 ชุดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นงานออเดอร์ต่อเนื่องนะคะ งานออเดอร์ต่อเนื่องเป็นชุดเซตโทนสีนะคะ คุณพี่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยที่ออเดอร์ งานชุดเซตนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มีหลายโทนหลายเฉดสีมากเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะแพ็คลงกล่องนะคะ เตรียมออกเดินทางวันนี้เลยนะคะ เตรียมออกเดินทางวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าหากพี่น้องๆท่านไหนชอบนะคะ เป็นชุดเซตโทนสีแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นงานสีล้วน หรือว่าจะเป็นมินิโรสสีทูโทนนะคะ ก็แจ้งเจี๊ยบได้เลยค่ะ อยากได้ขนาดอะไรนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบเตรียมแพ็คส่งของเดินทางวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ